เอานะ ถือว่าได้รู้จักเพื่อนใหม่แล้วกันเนาะ
อาหารมาแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ เชิญตามสบายเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณวิน แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่มารบกวนในวันครบรอบของพวกคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แฟนฉันอะไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยหรอกค่ะ
ใช่ครับ เราไม่คุยกันเรื่องงาน เรามาคุยกันเรื่องความรักดีกว่า
ดีเลยครับคุณวิน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าคุณวินเจอกับแฟนคุณวินที่ไหนล่ะครับ
พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นพรหมลิขิตมากกว่านะครับ ผมเจอแฟนครั้งแรกที่ร้านขายหนังสือ ผมตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบเลยครับ
จริงเหรอครับคุณวิน ผมก็เจอกับแฟนของผมที่ร้านขายหนังสือเหมือนกันครับ เราสองคนเนี่ยรักกันมาก สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป และตอนที่ผมเจ็บป่วยเนี่ยเขาดูแลผมดีมากด้วยครับ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลที่ผมกับแฟนผมคบกันมา5 ปี
โหผมยินดีด้วยนะคุณที่ได้เจอแฟนที่ดีแล้วอะ ตอนนี้ผมรู้สึกโชคดีเหมือนกันครับ ที่ได้เจอแฟนที่ดี ไม่ว่ายังไงเนี่ย ผมก็จะรักเขาไปตลอดครับ
อ๋อ ว่าแต่คุณวินเจอกับครอบครัวของแฟนหรือยังครับ
อ๋อยังไม่เคยเจอเลยครับผมยังหาเวลาไปเจอแม่ของแฟนไม่ได้เลยอะครับ
ถ้าอย่างนั้น ต้องระวังหน่อยนะคะ แม่แบมเขาโหดมากนะคะ
ใช่ครับ แม่แบมเขาฉลาด แล้วก็เก่งเหมือนแบมเลยครับ
จริงเหรอครับ โหงั้นผมคงต้องหาเวลาไปคุยกับท่านให้ได้แล้วล่ะครับ
ขอโทษทีนะครับ ผมขอออกไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
อ่ะได้เลยครับ
ฮัลโหลครับแม่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
พัด คือวันเนี้ยแม่จะต้องไปโรงพยาบาลด่วนนะจ๊ะ <coughs> พัดพอจะมีเงินให้แม่ไปหาหมอสัก10,000ไหม เออ จะเยอะไปไหมนะ
ได้เลยครับแม่ ไม่มีปัญหาหรอกครับ งั้นเดี๋ยวผมโอนให้นะครับ อ๋อ แม่ครับ แบมเขาอยู่บ้านหรือเปล่าครับแม่ ผมขอคุยกับแบมหน่อยได้ไหมครับ
แบมเหรอ อ๋อ อยู่จ้า แบมอาบน้ำอยู่อ่ะ
งั้นผมขอคุยกับแบมหน่อยได้ไหมครับแม่
อ๋อ เหรอจ๊ะ อ๋อ ได้จ้ะ แป๊บนะเดี๋ยวแม่เรียกให้ แบม แบม พัด แม่เรียกแล้วสงสัยแบมไม่ได้ยินน่ะ อยู่ในห้องน้ำมาจ้ะ งั้นเดี๋ยวแม่ให้แบมโทรกลับนะ
แม่ นี่แม่ยังจะโกหกผมอีกเหรอ
โกหกอะไรอ่ะ
ผมรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ผมจะไม่ยอมโง่อีกต่อไป แค่นี้นะครับ